สวัสดีทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องใหม่ แต่ว่าเป็นคนเดิม ถ้าคุณสงสัยว่าเราเป็นใคร เราก็จะบอกให้รู้เลยว่า เราน่ะ เป็นโนหนึ่งของการทำคลิป ไม่ใช่เราเล่น จริงๆแล้วน่ะ เราเป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่งที่เคยทำในเมื่อประมาณสาม สามปีสี่ปีที่แล้ว แล้วก็ถามว่าได้ผลตอบรับที่ดีไหมก็อาจจะยัง แต่ว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบหก แล้ว เราก็จะมาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไปนั่นเอง เรากลับมาในคอนเซปต์เดิมก็คือทำเพื่อความสนุกแล้วก็เพื่อความตลกไม่ต้องไปซีเรียสแล้วก็คิดมาก ส่วนคลิปนี้เราก็มากับผู้รับเชิญอีกคนหนึ่งก็คือ เอ็ม เอ็น นั่นเอง แต่ว่าเนื่องจากคลิปนี้มีปัญหาเนาะเราก็จะใช้เป็นการอัดเสียงแทนนั่นเอง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็จะมา recap เรื่องที่ว่าปีที่แล้ว หรือว่าปีที่ผ่านมาระหว่างที่เราไม่ได้ทำคลิปนั้นอะเราทำอะไรกันไปบ้าง เราก็จะมาเล่ากันให้หมดเลยว่าที่ผ่านมาทำมาเป็นยังไงบ้าง มีความสุขไหม และที่หายไปหายไปเพราะอะไร แล้วจะกลับมาทำไหมทำกลับมาทำทำไม วันนี้เราก็จะมาดูไปพร้อมกันเลยทุกคนอ่ะก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ว่าเราหายไปทำไมนะ ทุกคนอาจจะแบบว่าไม่ได้ตามเราขนาดนั้นที่รู้ว่าแบบเออ หายไปเป็นปีๆสองสามปีเนี่ยไปทำอะไร คือถ้าไม่ได้ติดตามเราแบบว่าดูทุกๆคลิปก็จะไม่รู้ว่าจู่ๆเราก็หายไป อาจจะเห็นเป็นแค่บางคลิปบางอะไรอย่างนี้เนาะ ที่เราหายไปเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งเลยหนึ่งเราเป็นเราติดเรียน เพราะว่าช่วงเนี้ยก็จะเป็นช่วงที่เราจะขึ้นมหาลัยแล้ว เราก็ต้องโฟกัสกับการเรียนค่อนข้างเยอะ แล้วก็อาจจะไม่มีเวลาว่างมาเล่นเกมทำคลิปทำอะไรอย่างนี้ เพื่อจะได้เก็บผลงานในชีวิตจริงให้มันดีขึ้นเนาะ โอเค แล้วเรื่องที่สองเนี่ยว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องที่แบบว่าเราต้องเข้ามหาลัย แต่ก็จะมีเรื่องอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการหมดไฟ เรื่องเนี้ยมันก็อยู่อยู่ตลอดอยู่แล้วเรื่องการหมดไฟเนาะ เพราะว่าการลงคลิปไปเราก็ตั้งใจตัดในทุกๆคลิปเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าปกซาวหรือว่าอะไรก็ตาม มันอาจจะไม่ได้ออกมาดูดีในแบบที่ทุกคนต้องการ แต่ว่าเราตั้งใจทำคลิปออกมาให้มันออกมาดีมากที่สุด แต่ผลตอบรับมันอาจจะออกมาได้ไม่ดี เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีแฟนคลับหรือว่าผู้ติดตามในการที่จะมากดไลค์คอมเมนต์หรืออะไรอย่างนี้ ก็เลยมีการหมดไฟกันไปบ้าง อย่างเช่นแบบว่า เออ ลงไปไม่มีคนดูอะไรเงี้ย เราก็อาจจะไม่มีกระจิตกระใจจะทำต่อ เราก็เลยไปทำอย่างอื่นแทน โอเค เราก็จะมาพูดในเรื่องที่ถามว่าเรากลับมาทำไม ที่เรากลับมาทำคลิปในรอบของสามปีเนี้ย เพราะว่าหนึ่ง เรากลับมามีเวลาว่างกันมากขึ้นแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะทำ แล้วเราคิดว่าการกลับมาทำในครั้งเนี้ย เราจะไม่หมดไฟไปง่ายๆแน่นอน เราจะตั้งทำตั้งใจทำคลิปออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ให้มันถูกใจทุกๆคน คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากหวือหวาหรืออาจจะไม่ได้มีการเล่นอะไรที่มัน adventure หรือว่าที่ทุกคนชอบกัน แต่ว่าคลิปนี้เราก็จะมาเล่าประสบการณ์ ถือว่าเป็นการเปิดเรื่องเปิดช่องใหม่ เริ่มต้นใหม่กันนะทุกคน โอเคเราก็ลืมบอกไปเลยว่าชื่อช่องเราอ่ะมันเริ่มจาก เอช ที ซี เอช ที ซี นี่ย่อมาจากชื่อจริงเรา แต่ว่าเราจะไม่พูดแล้วกัน แล้วก็ไปเป็นหมาเน่า หมาเน่าไม่ได้เป็นช่องเดียวกับ เอช ที ซี นะ หมาเน่าจะเป็นอีกช่องหนึ่งเลย ช่องหมาเน่าเนี่ยเราส่วนใหญ่ตอนนั้นเราจะได้เป็น แอล แอล วาย Rift แต่ว่าผลตอบรับมันออกมาค่อนข้างดี ยอดวิวนี้ก็แบบหลักพันอยู่ แต่ว่าก็น่าเสียดายที่ว่าเราก็ไม่มีเวลาว่างทำต่อจริงๆ เพราะว่าหนึ่งเลยนะ กระแสใน Wild Rift ในไทยมันก็ไม่ค่อยมี แล้วก็มันเป็นช่วงที่เราแบบว่าต้องสอบพอดีด้วย อาจจะเป็นช่วงในการเปิดคลิปที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เปิดช่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็เลยได้ปิดตัวช่องหมาเน่าต่อไป แล้วเราก็กลับมาในช่องล่าสุดของเราคือ BUBBLEPLAY นั่นเองทุกคน ขอให้ทุกคนติดตาม BUBBLEPLAY แล้วก็ชมคลิปของพวกเราไปเรื่อยๆนะ ใช้คำพวกเราดีไหม ก็พวกเราก็ได้ โอเค แล้วแล้ว เอ เอ็ม เอ็น เนี่ยก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่เป็นควบคู่มากับเราเลย เอ เอ็ม เอ็น เนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้ทำคลิปต่อเพราะว่าเขาก็ติดเรื่องเรียนเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้มีเวลาว่าง แต่เราตกลงกันไว้แล้วว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราจะลงคลิปทั้งหมดสามคลิปไม่เกินนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายก็คือหนึ่งคลิปจะต้องมีความยาวไม่ต่ำกว่าสิบนาที โอเค ทุกคนจะมาพูดถึงเรื่องเกมที่เราจะเล่นกัน ในช่องของ เอส ที ซี และหมาเน่าเนี่ยเราก็จะเล่นเกม Roblox เป็นส่วนใหญ่เลย แต่ในครั้งนี้เราจะเล่นเกมที่มันหลากหลายมากขึ้น เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็น Roblox อาร์ วี Free Fire เกมเศรษฐี Sky และเกมอื่นๆอีกมากมายนะทุกคน ทุกคนต้องรอชมจริงๆ เพราะว่าช่องของเราจะนำไปไกลสู่ทุกๆเกมเพื่อให้ทุกคนมีความสุขกันมาก แล้วเราก็ยังยึดถือคอนเซปต์เดิมของเราว่าเราทำคลิปเนี่ยเพื่อให้ทุกคนสนุกมีความสุข อย่าไปซีเรียส เราเล่นไม่เราเป็นคนที่เล่นเกมกันไม่ค่อยเก่ง แต่เราก็จะพยายามทำออกมาให้มันแบบดีที่สุดสนุกที่สุดเท่าที่ทุกคนจะชอบได้ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน แล้วก็ขอพูดไปเลยว่าเราจะไม่สนใจเรื่องยอดวิวมากเท่าไหร่ เราไม่ได้ต้องการทำคลิปเพื่อที่จะได้สร้างหารายได้ แต่เราทำคลิปเพื่อที่เราทำเพื่อความสนุกของเรา เราอยากทำเพราะว่าเราอยากจะทำ โอเคทุกคน แล้วก็จะย้ายไปประเด็นที่ว่ามีแผนจะทำอะไรบ้างในปี สองพันยี่สิบหก นี้ พอพูดถึงว่าเราจะทำอะไรบ้างในปี สองพันยี่สิบหก กับช่อง BUBBLEPLAY ใช่ไหมทุกคน เราก็มีหลายอย่างที่เราอยากจะทำนะ หนึ่งเลยคือการที่เราอ่ะอยากจะเล่นเกมหลายๆเกม อยากจะทำอะไรหลายๆอย่างที่ทุกคนอ่ะไม่เคยเห็นกันมาก่อนแบบว่าในช่องของเรา ใช่ แล้วเราก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เราอ่ะคิดว่าเราตั้งอืมเป้าหมายไว้ว่า ภายในเดือนที่หกเนี้ย เราจะมียอดผู้ติดตามอ่ะหลักร้อยขึ้นไป จริงๆอยากตั้งไว้หลักพันเลย แต่ว่ามันอาจจะเกินเอื้อมขึ้นไปหน่อย เราจะพยายามขยายช่องทางการแบบว่าให้ทุกคนรู้จักมากขึ้นไม่ใช่แค่ใน YouTube เราอาจจะแบบมีการไปลงคลิปสั้นคลิป short ลงใน TikTok มากขึ้น เพื่อให้ทุกคนได้เห็นคลิปของเรามากขึ้น เราอะช่วงนี้เราต้องยอมรับว่าเราอะกำลังติด อาร์ วี อยู่อะทุกคนอาจจะเห็นคลิป อาร์ วี เรามากขึ้น แต่ว่า Roblox อะเราก็จะเล่นเล่นเยอะๆ เพราะว่าเกม Roblox เป็นเกมที่ทุกคนอะเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็เป็นเกมที่เป็นเป็นกระแสอยู่ในช่วงช่วงนี้ แต่ก็จะมีบางเกมที่อาจจะไม่ได้เป็นในกระแส แล้วก็อาจจะมาลงเล่นบ้าง อย่างเช่นเกม Stardew Valley เกมเศรษฐี เกม Sky อะไรเงี้ยที่เราแบบว่า อาจจะเล่นกันบ้าง เพราะว่ามะนาวมันก็ชอบเล่นเนาะอะไรเงี้ย เพราะว่ามะนาวชอบเล่นมาก แล้วก็แบบเอออยากจะสานฝันเขาให้เขาเล่นกับเราด้วย คือมันเป็นเกมที่ทุกคนอ่ะไม่ค่อยได้รู้จักกันหรือว่าทุกคนไม่ค่อยได้เล่นกัน แต่เราอาจจะอยากเล่นกันเอง เพราะว่าเราแค่แค่อยากเล่นอยากจะอัดคลิปลง เราทำใช่เราทำสิ่งเนี้ย เพื่อแค่เราอยากจะสนุกของเราเอง เราไม่ได้อยากจะทำคลิปเพื่อแบบโอ๊ยอยากทำเพื่อดัง อยากจะทำเพื่อเออคลิปนี้ต้องดังนะคลิปนี้ต้องมีคนกดใจเยอะๆนะ เราไม่ได้ต้องการแบบนี้เลย เราแค่ต้องการโอเค เราทำเรามีความสุขเราก็จะลง อืม plan ในอีก อืมปีนี้ใช่ไหมที่เราคิดอยากจะทำใน BUBBLEPLAY ก็คือ เราอะอยากจะเล่นเกมที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอาจมีหลายเกมที่เราแบบไม่เคยเล่นเหมือนกันเราอาจจะลองเล่นดู อย่างเช่นแบบเกมที่เราไม่เคย cast ลงเลยก็จะมี Speed Drifter Tom and Jerry Cheese อะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่เคยเล่นเลย อาจจะมีบ้างเพราะว่าเห็นเห็นแบบผ่านๆแล้วว่าเออมีเกมพวกนี้ยังหลงเหลืออยู่ก็อาจจะลองเล่นดูบ้าง ทุกคนแล้วก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมแบบเออ เรากับมะนาวก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วตอนนี้ก็เลยคิดอยู่ว่าจะถ่ายคลิปยังไงจะมีการแบบว่าพูดกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยอาจจะมีน้อยลงทุกคนอาจจะมีการพูดกันน้อยลง อาจจะมีการเล่นด้วยกันน้อยลง อาจจะเป็นการอัดเสียงแยกกันมากกว่า แต่ว่าใน map ในเซิร์ฟอะไรเงี้ยก็ยังจะมีกันอยู่ อาจจะช่วยได้แบบว่าโอเค ทุกคนก็อาจจะมี แต่คิดอยู่ว่าอาจจะใช้ระบบ Discord หรือเปล่าในการพูดคุยกัน เดี๋ยวจะลองดูว่ามันสามารถใช้ได้ผลไหมทุกคน ทุกคนก็ต้องรอติดตามชมดูนะว่ามันสามารถที่จะแบบอืมเล่นด้วยกันได้ไหม เพราะว่าเราสองคนส่วนใหญ่ก็จะเล่นด้วยกัน เพราะว่ามันก็จะได้มีแบบมีความสนุกสนานเฮฮาเนาะ จริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคนชอบอัดคลิปพากย์เสียงเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้ real แต่ว่าเนื่องจากคลิปนี้มันมีปัญหาจริง ๆ เราอะอัดเสียงแล้วนะพูดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสุดท้ายอะมันไม่มีเสียงเราเข้าไปเลยก็เลยแบบโอเคงั้นก็ใช้เป็นการพากย์เอาแทนแล้วกัน โอเค ทุกคนอีกประมาณ สี่สิบห้า วิเนี่ยก็จะหมดเวลาในรอบนี้ละ เดี๋ยวทุกคนจะไปเจอกันใน topic ต่อไปกันเลยดีกว่า
โอเค เราก็จะขอมาพูดถึงในเรื่องที่บอกว่าทำไมเราถึงอยากจะมาเป็น cast เกมหรือว่าอยากจะมาทำอะไรเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ใช่ไหมคือจริงๆอ่ะเราเคยทำ TikTok นะ แต่เราจะไม่เปิดให้ทุกคนดูเลยค่ะว่า TikTok เราเคยทำอะไรไว้ ซึ่งมันน่าขายหน้าแล้วก็น่าเกลียดมากด้วย มันเป็นอะไรที่น่ากลัวทรมานจิตใจแล้วก็น่ากลัวมากๆจริงๆ เพราะว่าเป็นคลิปแบบมันเด็กมากๆมาเมื่อประมาณหกปีห้าหกปีที่แล้ว เพราะว่าเป็นการทำคลิปที่ไม่ได้ตั้งใจอยากจะทำเลย แต่ว่ามันก็น่าขายหน้ามาก แต่ก่อนอะคิดว่าเออทำไปสนุกสนุกจะได้ดัง คือมีคนกดใจอยู่แค่ประมาณสองสามคนนั่นแหละทุกคนไม่ได้คิดอะไรมาก ก็เลยเลิกทำมา แล้วทำไมถึงกลับมาเล่น คือจำไม่ได้ว่าจุดเริ่มต้นของการเล่นยูทูบเบอร์หรือว่าการ cast เกมจริงๆอ่ะ มันเกิดจากอะไร เหมือนก็เกิดจากการที่แบบโอเคอยากทำบอกมะนาวโอเคอยากทำนะก็เลยทำกันมั้งน่าจะเริ่มจากอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็เหมือนก็ทำไปเรื่อยๆมันก็สนุกดีได้เล่น Roblox ได้เล่นเกมที่เรารักใช่ปะแล้วเราก็ได้ลงคลิปมันก็มีความสุขดีมันก็น่าจะประมาณนั้นแหละที่แบบได้เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นยูทูบเบอร์ โอเค เราก็จะมาขอพูดถึงว่า <laughs> ในคลิปช่องเก่าๆ เอ ที ซี หรือไม่ก็หมาเน่านะเราจะมาจัดอันดับไม่ใช่จัดอันดับเราจะมาบอกว่าเราชอบคลิปไหนของช่องเรามากที่สุดแล้วก็ไม่ชอบคลิปไหนของเรามากที่สุดนะทุกคน พูดถึงคลิปที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นคลิปไปเที่ยวที่มอหินขาวเพราะว่าทำถามว่าทำไมถึงชอบเพราะหนึ่งตั้งใจตัดคลิปนี้มากคือคลิปโดยรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จอะสี่ชั่วโมงแต่ตัดออกมาเหลือหนึ่งชั่วโมงอะทุกคนเราแบบเออตั้งใจตัดตั้งใจใส่ sound ตั้งใจใส่เพลงจนยอดคนดูถึงหลักหมื่นนั่นคือเยอะที่สุดในชีวิตที่เราเคยทำ YouTube แล้วได้รับมาเลยเราก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆทุกคนที่แบบมากดใจคอมเมนต์แล้วก็มาดูช่องของเราขอบคุณมากจริงๆตอนนั้นที่แบบว่า มาดูคลิปการเที่ยวของเราหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วแบบว่าเออชื่นชอบกัน แล้วก็พูดถึงคลิปที่เราไม่ชอบมากที่สุดหรอจริงๆอ่ะชอบทุกๆคลิปของเราที่ทำนั่นแหละแต่มันก็จะมีคลิปหนึ่งที่รู้สึกว่า ไม่มี ไม่อยากกลับไปดูเลยก็คือคลิป Apex Legends ทำไมนะหรอสามารถไปดูช่องของ เอ เอ็น เก่าได้ ทำไมแก้กรีดด้วย มันคือคลิปนี้ทุกคนคือเป็นคลิปที่แบบว่าวุ่นวายที่สุดในชีวิตแบบวุ่นวายมากเกิดอะไรขึ้นเต็มไปหมดไม่มีความ professional ไม่มีความเป็นระบบไม่มีอะไรเลยกรีดไปกรีดมาเปิดประตูวิ่งออกนอกห้องวิ่งกลับเข้ามาในห้องกระโดดคือมันวุ่นวายมากอะทุกคนแบบว่ามันไม่ใช่การ cast เกมแล้วมันไม่ใช่การเล่นเกมแล้วมันคือสงครามโลกเลยมันคือสงครามประสาทมันมีแต่เรื่องเกิดขึ้น แต่ถ้าพูดตรงๆก็คือชอบทุกคลิปของเรานั่นแหละโอเค อืมจริงๆมันก็หมด topic ที่จะพูดที่จะเล่าให้ทุกคนฟังแล้วแต่เราก็จะมาขออวยพรให้ทุกคนว่าในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะทุกคนก็จะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทำอะไรทำให้เต็มที่ไปเลยแล้วก็ปีนี้ก็ปีม้าเนาะ น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีม้าใช่ไหม ใช่แหละปีม้าหรอมั้งโอเคทุกคนก็ขอให้ทุกคนอ่ะมีความสุขโชคดีทำอะไรก็คิดกันดีๆแล้วก็อยู่กับ BUBBLEPLAY ไปนานๆไม่ว่าทุกคนจะจำว่าจะเป็น เอส ที ซี หมาเน่าหรือว่าจะอะไรก็ตามให้ทุกคนอ่ะรักเราแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆเพราะว่าเราจะตั้งใจทำคลิปให้ทุกคนออกมาดูกันอย่างแน่นอนคลิปก็จะมีคุณภาพมากขึ้นแล้วก็มีความสนุกสนานมากขึ้นเนาะเราจะพยายามเล่นเกมที่มันหลากหลายมากขึ้นแล้วก็เล่นเกมที่แบบว่าต่อจากเดิมอย่างเช่นแบบว่า โอเคเราเล่นเกมนี้เรายอดมันดีทุกคนอยากให้เล่นกันต่อเราก็อาจจะทำ อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อาจจะทำเป็นซีรีส์ขึ้นมาเลยก็ได้เหมือนช่วงนี้เราก็จะมี plan อยู่นะว่าอยากจะทำเป็น Stardew Valley ทำแบบจบเลยแบบจบเลยแบบว่าโอเคจนจบ mission แต่งงานมีอะไรอย่างเงี้ยตามเกมที่มี success ทั้งหมดอาจจะเป็นซีรีส์ยาวๆเลยนะทุกคนดูกันยาวๆแล้วก็จะมี Minecraft Minecraft แบบโอ้ย ยาวไกล ส่วน Roblox อ่ะเราไม่เคยมี plan ว่าเราจะเล่นเก้าสิบเก้าวันเลยเพราะเป็นเกมที่รู้สึกว่า เราไม่เราเป็นเกมแบบที่แบบโอเคเราเล่นแล้วรู้สึกว่าอืมเราไม่ได้ชอบขนาดนั้นถ้าแต่ทุกคนถ้าแต่แต่ถ้าทุกคนอ่ะอยากให้เราเล่นอ่ะสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้ช่องนี้เราก็บอกว่าอยากเล่นก็อยากเห็นเห็นเล่นเก้าสิบเก้าคืนมากๆเลยนะสามารถบอกได้เลยเราก็พร้อมที่จะเล่นถ้าทุกคนอยากให้เราเล่น ใน Roblox เรามีอีกหลายเกมมากที่เราอยากจะเล่นแต่ว่ามันมีหลาย map เกินไปใช่ไหมเราก็เลยแบบว่าเลือกเล่นไม่ถูกเลยทุกคนว่าอยากจะเล่นแบบไหนถ้าไม่มีทุกคนมาคอยบอกเนี่ยว่าอยากให้เราเล่นแบบไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะว่าแบบโอเคอยากให้เล่นแบบไหนเซิร์ฟไหนอยากเล่นเกมอะไรอยากเล่นกี่พีอยากเล่นอยากเห็นทำอะไรสามารถบอกได้เลยบางทีอาจจะไม่ใช่แค่เล่นเกมก็ได้เราสามารถทำได้ทุกอย่างเลยทุกคนพาไปเที่ยวพาไปทำอะไรทำ vlog ก็ได้เราอาจจะทำขึ้นมาโอเคทุกคนก็ต้องรอชมใน อนาคตข้างหน้าว่าเราจะมีอะไรกันบ้างแล้วก็สามคลิปในหนึ่งอาทิตย์เราจะต้องทำให้ได้โอเคทุกคนก่อนที่ เราจะไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงอีกแล้ว เราจะให้คนนี้พูดออกเสียงออกมานะทุกคนเพราะว่าจริงๆมีเสียงเขาในคลิปแต่ว่าเสียงเรามีปัญหาเราจะให้เขาพูดออกมาทุกคนขอต้อนรับ เอ็ม เอ็น สวัสดีเขาหน่อย
สวัสดีทุกคนด้วยครับจุ๊มั่ว
โอเคทุกคนอาจจะเป็นคลิปที่มีเสียง เอ็ม เอ็น น้อยมากแต่ว่าก็ขอให้ทุกคนน่ะจดจำพวกเราสองคนไม่ว่าจะเป็นในนามอะไรก็ตาม เอ เอ็ม เอ็น จะเป็นมะนาวหรือจะเป็นหวานหรือจะเป็นอะไรทุกคนก็โปรดจำเราไว้ BUBBLEPLAY หมาเน่าหรืออะไรก็ตามทุกคนจดจำไว้ว่าโอเคเราจะอยู่ด้วยกันไปนานๆอาจจะข้ามปีไปอีกสองพันสามสิบเลยก็ได้ทุกคนโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ทุกคนดูมันจนจบถึงตอนนี้นะหวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วก็จะติดตามผลงานเราต่อไปสุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข See ya บ๊ายบาย